สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะ มาพาชมการตกแต่งไทรเกาหลีที่แบบ ตั้งแต่ที่ปลูกมาเนี่ยเพิ่งเจอช่างที่ถูกใจมื้อนี้แหละค่ะพี่น้องจ๋า ก็จะพามาชมนะคะ ช่างเอสนะคะที่เราใช้บริการงานฝีมือของแกนะคะ ในงานช่างงานอะไรต่างๆ เราก็บ่นบ่นกับแกนะว่าโอ้ยตัดต้นไม้นี่ยังไม่ทันได้ตัดสักทีเลย มันตัดไม่ได้นะคะ มันตัดแล้วไม่สวย แกก็เลยอาสานะคะ แกบอกว่าแกเคยทำ เราก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าเขาจะตัดได้ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ย แล้วก็ได้เอาลองซิพอมาลองแล้วเนี่ยนะคะฝีมือช่างเอสตามภาพเลยนะคะ พี่น้องเอ้ยถูกใจมากเลยค่ะ แกตัดเป็นรูปเป็นทรงนะคะ โดยใช้กรรไกรตัดกิ่งไม้อันเดียวอันสั้นนะคะ แล้วก็ไม่ได้ใช้อุปกรณ์ที่เราซื้อมาเลยนะคะ มาชมคลิปกันเลยนะคะ อันนี้เป็นไทรเกาหลีนะคะที่เราได้ปลูก เราก็พยายามตัดแต่งมาตลอดนะคะ แต่มือนี้นะคะ เป็นเหลี่ยมเป็นมุมเป็นสันเหมือนในรีสอร์ทเลยค่ะ ฝีมือขั้นเทพเลยนะคะ skill การตัดเนี่ยเห็นไหมแกมาบอกว่าต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยนะคะ เราก็แบบ เอ๊จะราคาคุยหรือเปล่า พอแกถามมามันน่าทึ่งเลยค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ เช้านี้อากาศดีค่ะ มาแอบเบิงเขาตัดต้นไม้ให้นะคะ เขาบอกว่าเขาจะทำเป็นรูปหัวใจนะคะ เดี๋ยวมันโตขึ้นแล้วมันก็จะเป็นสลับสีใบอ่อนกับใบแก่ แต่จริงๆเราก็ไม่ค่อยชอบหรอกค่ะ <laughs> แต่ว่าเราชอบการแต่งทรงของแกนะ มันแบบตรงเป๊ะเลยนะแบบมืออาชีพเลยนะคะ ซึ่งไม่มีใครทำได้แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมคลิปตอนช่างเอสตัดนะคะ แกไม่ได้ใช้อุปกรณ์อย่างอื่นเลยค่ะ แกใช้แค่กรรไกรตัดด้ามเดียวเลยนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์เสริมก็คือเป็นแค่บันไดแค่นั้นเอง แต่เราไม่ค่อยชอบตัวนี้เท่าไหร่ แต่ว่ามันอาจจะสวยก็ได้นะคะ ก็ช่างมัน <laughs> แกทำให้เนาะแต่ตอนนี้นะคะก็เสร็จไปหน้าหนึ่งแล้วนะคะนี่เดี๋ยวพาดูด้านข้างนะคะ เสร็จตัดเสร็จแล้วแกก็ทำความสะอาดด้านล่าง เขาก็จะเก็บเศษใบมงใบไม้ให้นะคะเรียบร้อยนะคะ แกตัดอันนี้แล้วก็ฝั่งนั้นนะคะ แต่ว่ายังไม่แล้วเสร็จเท่าไหร่เนี่ย ถือว่าฝีมือโอเคเลยนะคะ ไออุปกรณ์ที่เราซื้อมานั่น แกไม่ได้เอาเลยค่ะตอนนี้ก็จะรอดูผลงานนะคะ แถวทางนู้นต่อไปนะคะ ว่าสิตัดเป็นแบบไหนจ้า รอดูนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นคลิปของช่างมนนะคะ คือว่ามื้อนี้นะคะน้าเอส ช่างเอสนะคะ ก็ทำการตัดแต่งต้นไม้นะคะ ในสวนให้เรา แล้วทีนี้ลุงมนเนี่ยก็มาเอาวัตถุที่ไปถ่วงน้ำหนักกิ่งนะคะ คือดัดกิ่งมันอะ มื้อนี้ลุงมนสิเอาออกนะคะ เพราะว่ามันได้รูปได้รอยแล้ว แล้วก็ใบมันเริ่มที่จะอยู่ทรงแล้วนะคะ ก็ทำการเอาออกนะคะ นี่คือข้อสังเกตว่าทำไมเราถึงแขวน นี่มาดูน้าเอสนะคะ เขาทำจะเสร็จแล้วค่ะ ด้านนี้นะคะเป็นบริเวณโซนด้านข้างบ้านนะคะ จะอยู่ตรงที่ติดกับจอดรถจ้ะ จะเป็นโซนที่ตัดยากมาก เพราะว่าต้นมันค่อนข้างสวย แล้วก็ต้นใหญ่กิ่งหนานะคะ แต่ว่าช่างเอสเอาอยู่ค่ะ นั่นแกกำลังขนใบไม้นะคะ ที่ตัดลงมาไปทิ้งไปเมี่ยนนะ บริเวณนี้ก็สวยงามนะคะ ดูเป็นมุมเป็นทรง ดูแบบสะอาดสะอ้าน เป็นกำแพงที่สวยงามนะคะ นี่แหละค่ะ ตรงนี้คือตัดยากเลย ตรงนี้คือปราบเซียนเลยนะคะ แล้วแกสามารถทำได้ก็ประทับใจ เราก็ทิปไม่อั้นนะคะ ค่าแรงไม่อั้น แกก็บอกว่าได้เยอะมากกว่าที่เคยทำมานะคะ เราก็ประทับใจ แกก็ประทับใจนะคะ น้ำใจก็มีการพึ่งพาอาศัยกันแล้วเนาะค่ะ เขาทำให้เราดี เราก็จัดไปเลยนะคะ ไม่ต้องเสียดาย นี่แหละค่ะ ก็เป็นความภาคภูมิใจนะคะ ที่เราได้อุดหนุนแรงงานในบ้านเรา ฝีมือไม่ธรรมดานะคะ ระดับขั้นเทพเลยจ้า คนไหนที่อยากได้เคล็ดลับนะคะ หรือนั่นก็ติดต่อด้วยค่ะ